Yeah, good, good, 9 9 is 8 4 5 สวัสดีคนรับชมหนึ่งคนครับผม
หายใจแห้ง
จับไพ่ครับเจ๊ไพ่
แชร์ไปก่อนนะลูกค้าแป๊บหนึ่ง
ตัวนี้เป็น
กระดิ่งอยู่ไหน
งาน กางเกงเด็ก
ฮัลโหล ฮัลโหล
เกงยีน
สวัสดีค่ะ รีวิว CWP 50 กิโลกรัมนะคะ ลูกค้า กางเกงยีนเด็กค่ะ
ยังไม่ดีเหรอ
มีตั้งแต่ไซส์ 80 ป่ะเนี่ย มีหลายไซส์นะลูกค้า มา สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงยีนเด็กค่ะ 50 กิโลกรัมนะคะ ลูกค้างานญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ เอามาลดเอามาเทอีกแล้ว งานรีวิว ลดโหดๆไปเลย
แบรนด์ฉ่ำๆนะครับงานเด็ก
ไปเลยค่ะลูกค้า มีแบรนด์ด้วยใช่ไหม
นี่ งานเด็ก
นี่ค่ะ ขายยกไหม ใครวะ ขายแยกไหม ไม่ได้ขายแยกนะ ขาย 50 กิโลกรัมเลย อยากซื้อซื้อไปเลย
นี่
50 กิโลกรัม
ก็แยกมาแล้วครับผม บอกว่าลดถูกมากเลย
นี่
จากราคาปกติอ่ะ
แบรนด์เยอะ แบรนด์ฉ่ำ ขอบคุณทุก FC ทุกคนนะคะ เข้ามาดูได้
นี่ครับ
อุ้ย อันนี้ไซส์ 90 นะคะ ลูกค้า เป็นเอี้ยม เป็นเอี้ยมหรือเป็นอะไรวะเขาเรียก
ชุดหมี
ชุดหมี ไป
ครับผม
เบบี้แก๊ปค่ะ
สวยนะครับ
ซาร่า อันนี้ซาร่าสีแดง
ยูนิโคลครับ
สีชมพูค่ะ โอ้อันนี้คาโก้ยังหล่อ
แก๊สครับผม
<coughs> อันนี้เป็นเกงคาโก้แบบหล่อเลยลูกค้า
ไซส์70นะครับเนี่ย
แขวนขายได้เลยค่ะ เหมือนจะไม่มีฝุ่นเนาะ
ไม้เก็บดีไง ของพี่
เอฟวินดอร์ค่ะลูกค้า ไซส์เท่าไหร่วะ ไซส์90ค่ะ กางเกงผู้ชาย เด็กผู้ชายกางเกงยีน
แบรนด์เยอะนะครับ นะครับสวยๆนี่เอวยังดีครับหนังยางยังดีเลย
Baby doll ค่ะ
นี่ครับผม อ้าวมาแล้วครับแหยมครับแหยมแหยม แหยม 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 สนใจทักแชทได้นะครับ
พูดเบาไปใครพูดเบา
ยูนิโคลครับ
โจโจ้ใช่ไหมพูดเบา แม่เธอพูดว่าเบามาก
อ๋อใส่ไม้แบตอ่ะ
โจโจ้พูดเบาใช่ไหม กางเกงลาย <laughs> ทุกคน
โอ้
Dickies
ไปวะ
สีเขียว Dickies คอกระดิ่งดิ <laughs> นี่
ตัดอ้อยนะ
ไซส์ ใช่ อันนี้ไซส์120เลยนะลูกค้า Dickies ของแท้นะ นี่
นี่อะไร baby เหรอ
baby doll
baby doll ครับ ไซส์100ครับ
อันนี้ก็ baby doll ไซส์100เหมือนกันน่าจะเป็นผู้หญิงเหรอวะเนี่ย
GU ครับผม
หูซาร่าลูกค้า แบรนด์เยอะมากลูกค้างานญี่ปุ่น
คุ้มแล้วคุ้มมาก
ของแท้ ผ้าดีผ้านุ่มมาก
GU ครับผม
baby boy ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ไม
แชร์ออกไปแชร์ออกไป
่ซื้อไม่ว่า
คาโก้เด็กค่ะ ยีนค่ะ
ครับลายทหารครับผม
กางเกงยีนคาโก้ค่ะ เอวยืด
ซาร่าลายสกอตครับผม
นี่ก็ลายสก๊อตนะคะลูกค้า ลูกฟูกเด็กก็มีค่ะ
ชุดเอี้ยมก็มาครับ
ลูกฟูกสีเหลืองค่ะ
ของผู้หญิงก็มีเลย
แอดมินทุกคน
เอ็ดวินเอ็ดวิน
นี่ค่ะ แอดมินนะคะ นี่
ชุดเอี้ยมผู้หญิงก็มีนะครับ ตัวชายไหมเป็นชายงานชายงานหญิงด้วย
ไม่รู้งานรวมหรือเปล่า
ใครจดไว้อะเจอไว้อยู่ไหนอะ
นี่ค่ะ ไม่แค่เขียนว่ากางเกงยีนเด็ก น่าจะรวมนะลูกค้า
เยี่ยม
แต่ส่วนมากจะออกผู้ชายเยอะค่ะ
อ๋อชายหญิงนะดูสลา
อันนี้น่าจะเป็นชายหญิง แต่ว่าส่วนมากจะเป็นผู้ชาย นี่ 50 กิโลค่ะลูกค้า เหลือแค่รีวิวเท่านั้น
เป็นยีนเด็ก50 กิโล
นี่ ยีน
เป็นยีนคละสีนะครับ
ไซส์ 90 ค่ะ นี่
โอ้เนี่ยขายดีนะครับแถวตลาดนัดเขาชอบ แม่ค้าว่าโอ้โหหวานหมูอ่ะมาเลยนะ
นี่
ถามว่ามาอยู่วันไหน <laughs> มาลงกระเพ <laughs> มียางยืดยางตายก็มีนะครับ
มีตั้งแต่ไซส์ 80เลยลูกค้า ฝุ่นขุยก็มีเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ว่าไม่มาก เอาไปทำเอา ขุยก็ไปดูด ฝุ่นก็ไปซักค่ะลูกค้า
ยีนครับผม
ใครจะแขวนขายเลยก็ได้นะ
ของผู้หญิงครับนี้
นี่สีดำค่ะ มีแบบทรงเอี้ยมนะลูกค้า นี่มันมีสายผูกมาด้วย
ก็ลอง
เนี่ย สายมันเป็นอย่างนี้ ใส่กับเสื้อค่ะ
นี่ครับผม
ยีนค่ะ
มีเอียมครับผม
อันนี้เหมือนเป็นลูกฟูกนะลูกค้า สีออก
นี่ไซส์110ครับ
น้ำตาลสีมะขาม
ไซส์110นะเนี่ย
อันนี้ก็จะ เป็นยีนค่ะ
นี่ครับผม ไซส์120ครับ แบรนด์มีนะคุณผู้ชมแม่ค้า แบรนด์เยอะด้วย
นี่ค่ะ
นี่ครับ
ลายดอก
ไปเร็วๆเลยนะครับ นี่ครับผม
แบรนด์อะไรไม่รู้หรอกลูกค้า นี่เป็นแบบนี้ แต่ว่าผ้าเขาดีมากนะ ผ้าใหม่ สนใจอะไร ถามได้นะลูกค้าอยากให้รีวิวอะไร
นี่ครับ
แต่ว่ารีวิวจะลดแบบโหดๆให้เลย นี่ขี้เกียจเก็บ
โหด โหดขนาดไหนเนี่ย
เจ๊บอกให้ลดแบบโหดๆไปเลย
ชียูครับผม
ตามใจคนไลค์ คนไลค์ คนไลค์อยากขายเท่าไหร่ขายเลย
นี่ครับสีแคลสีแคล
นี่
ภาษาสีแคลนะครับเด้อ
สีเขียวค่ะ เขียวขี้ม้าเขียวโอเคเลย ไซส์120ค่ะตัวนี้
ไซส์140ครับ
50 กิโลไม่น้อยนะลูกค้า เยอะมาก ทุกตัวก็ไม่ไหวนะ ไปแบบสวยๆ เอาแต่ตัวสวยๆ เลยนะคะ
เลยเหรอ
ใช่
ใช่เปล่า
นี่
นี่ครับ
แก๊ปค่ะ
ไซส์เล็กก็มีนะครับแต่ไม่ค่อยเยอะนะครับ
อันนี้ไซส์120ค่ะ
งานทหารก็มา
120ค่ะของผู้ชาย
มีเลย
แบบหล่อ
สีชมพู
โอ้ลูกค้า สีเขียวนี้ Top Value นะ นี่
แล้วท็อปดูคืออะไรวะ
ไม่รู้
สีสว่าง
นี่ลูกค้า Top Value ข้างหลัง รู้แต่ว่าเป็นแบรนด์หรือเปล่า สีชมพูค่ะ
นี่งานที่ตามหา สีจะเฟดแล้วกล้องไม่ค่อยชัด โอเค
กล้องไม่ค่อยดีลูกค้ากล้องขาวมาก
เพราะว่างบไม่ถึงครับผม ไม่จัดให้สักทีเงียบ
นึกว่าจะกินเห็ดตายเบื่อ
ปุ๊บ
กล้องแบบขาวจั๊วเหมือนหยวกกล้วย อันนี้ผ้าลูกฟูก
ใช่เปล่าสีสัวนะ
ใช่ ลูกฟูกอีกตัวค่ะ เดี๋ยวดูแบรนด์ให้
แบล็กสกอตเปล่า
ไซส์100ค่ะ แบรนด์ไม่รู้ 110ค่ะ ไซส์110ค่ะ โอ้โห แจ่มเลยตัวนี้แจ่มมาก กระเป๋าทั่วเลยตัวนี้
นี่
นี่สีน้ำตาล
เงียบแล้วเงียบแล้ว
Uniqlo ลูกค้า ผ้าแบบดีมาก ยีน Uniqlo เยอะนะของเด็ก มี Dickies Top Value ไปแล้วนะ Uniqlo ไม่ต้องพูดถึงเพียบ เอาไปแขวนขายได้เลยลูกค้า นี่อุ้ยสวยมาก ของผู้หญิง ไซส์100ลูกค้า ไม่รู้แบรนด์อะไร
กระโดดลิ้นทำไม
ดูเนี่ย เนี่ยข้างหลังเขา สีน้ำตาลค่ะ สีเขียวค่ะ
นี่ครับ
เป็นงานปักนะคะ ข้างหลังมันจะมีปักตรงถุงใส่เงิน ข้างหลัง
นี่ครับเป็นงานยีน
ใส่เหรียญ10
นี่ก็ยีนนะครับ
นี่ค่ะ สีชมพูค่ะ เด็กโต เด็กจิ๋วค่ะ
งานยีนครับผม
สนใจรีวิว F รีวิวเลยนะคะลูกค้า งานนี้จะมีแค่รีวิวเท่านั้น
นี่ครับ
50 กิโล
ราคาครับราคา
จากปกติ 6,500 บาทนะคะ ลดเหลือ 4,990 บาทค่ะ
โอ้โห ลดไปเกือบ 2,000 เลยนะ
50 กิโลนะลูกค้าอันนี้ จาก 6,500 เหลือ 4,990 ค่ะ
GU ก็ปลม
มีแค่รีวิวตัวนี้นะคะ 50 กิโลกรัม
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
รีบมาซื้อเลย นี่ ไม่ได้มีมาบ่อยนะลูกค้า เพราะว่า ไม่มีที่เก็บ สีขี้ม้าค่ะ เขียวขี้ม้า นี่ สวยมาก ของเด็กโต
แก๊ปครับแก๊ปสีน้ำเงินครับ
นี่ เด็กโตค่ะลูกค้า
สีเขียวครับสีเขียวพี่น้องนะ
นี่อันนี้อะไรอ่ะ
แบบเอี้ยมก็มีนะครับ เอี้ยมสวยๆเลย
ไซส์140ค่ะลูกค้า ข้างหลังก็จะมีงะ ปักแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสกรีน
แก๊ปครับผม
ข้างหน้าเป็นปักนะคะลูกค้า
พยายามดูแบรนด์ให้นะครับ
ยีนค่ะ
ถ้าอ่านออกนะ ยีนครับ ขาบาน
งู งูงูปลาปลามาก
สวยนะตัวนี้
นี่ค่ะ สี
นี่ครับผม
กากี นี่
โชว์แฟชั่นก็มี
สวยนะลูกค้างานเด็ก นี่ ซื้อไปขายก็ดีไปแจกก็ได้นะลูกค้า ปีใหม่
ยูนิโคลครับผม
นี่ ลดโหดมาก 50 กิโล 4,990 บาทค่ะ
จากราคา
6,500 บาทค่ะ
ลดเหลือ
4,990 บาทค่ะ มีแค่รีวิวเท่านั้นนะคะ ลูกใหม่หมดแล้วหมดเลย
ยูนิโคลครับผม
นี่ เป็นกางเกงยีน ทั้งกระสอบ 50 กิโลนี้เป็นกางเกงยีนทั้งหมดเลยนะคะ เกงยีนขายาว เนี่ย ไซส์ตั้งแต่ 80 ถึง 150 เลยนะคะ ลูกค้า ผู้หญิงผู้ชายค้ากันนะคะ แต่ว่าส่วนมากเขาจะเป็นออกผู้ชายเยอะ
ครับ
ใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ใช่
ครับ
มันคละอยู่ค่ะ แต่ว่าจะออกผู้ชายเยอะหน่อย
นี่ครับผม
เด็กจิ๋วค่ะ
ผู้หญิงก็มีนะ
นี่
ไซส์110ครับผม ยางยังดีอยู่เลย
เด็กโตค่ะ นี่
นี่ครับ
เขียวขี้ม้านะคะ สีดำค่ะ
นี่ครับผม
สีกากีค่ะ นี่ ยางยืดยางตายก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าน้อย ส่วนมากงานออกมาดีเลย รีดขายได้เลยนะลูกค้า หรือว่าจะสั่งรีดก็ได้ตัวละ2.50 บาทนะ
แก๊ปไซส์95ครับ
สั่งรีดก็ได้นะลูกค้า
ไซส์ 90ครับผม
รีดขายเลย
นี่ครับแก๊ปนะครับเนี่ย สวยมากเลย
นี่
ยูนิโคลครับ
แบบนี้
นี่ก็สวยนะ
หญิง เด็กเด็กเล็ก เด็กกลาง มีลูกลาย ลูกเล่น งานปัก ดอกมงดอกไม้
ดูฟูก็มานะครับ
เด็กโตค่ะ
นี่สวยมาก
วันนี้สวยมากค่ะ
ไซส์110นะครับเนี่ย
นี่ไซส์160เลย ออกไปโตแบบ ทรงอะไรวะเนี่ยที่เขาร้องเพลง ขายใหญ่อะ 110ไซส์110ค่ะลูกค้าเกงยีน Baby Gap ค่ะ เด็กจิ๋ว นี่ เด็กจิ๋ว
ครับ ไซส์เล็กก็มีนะ
Baby Gap ค่ะ Baby Gap พอ
Baby Gap ครับผม
ไซส์100ค่ะ อุ้ย Minecraft อ่ะ นี่ ไม่รู้เป็นไรนะลูกค้า เหมือนเป็น Minecraft ไซส์110นะคะ Uniqlo ค่ะ
ชุดหมีชุดทำงาน เด็กช่าง
นี่กางเกงยีนค่ะ ยีน
ไม่ต้องพูดถึง
เอฟฟินดอร์ค่ะ
นี่ครับผม
Uniqlo ค่ะ
เรียบร้อยครับผม
ลูกค้าคนไหนสนใจรีวิว F รีวิวเลยนะคะ กางเกงยีนเด็ก 50 กิโล
ราคา
จากปกติ 6,500 บาทค่ะ วันนี้รีวิวลดเหลือ 4,990 บาท 50 กิโล สนใจทักแชทเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย